สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็จะทำ ข้าวเกรียบปากหม้อแบบสูตรแป้งเหนียวนุ่มนะคะ สูตรที่เราใช้ปั้นกันนะ แต่วันนี้ให้ดูนะหน่องก็ทอนสูตรนะคะ ครึ่งหนึ่งของสูตรเล็ก ครึ่งหนึ่งของ 125 กรัมนะคะ ตัวแป้งมันนะ ก็ เราทำกินแค่นิดหน่อยนะ ก็คือทำกินเองอะ่ะหน่องก็จะมี ไส้เผือกนะ ที่เราผัดเอาไว้ พวกนี้หน่องผัดแล้วก็พวกนี้แช่แข็งเอาไว้อะค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไส้ กุ้ยช่ายนะคะ ก็ทำแค่พอกินแบบว่า น่าจะไม่กี่ตัวนะคะ เดี๋ยวดูก่อนถ้ายังไงเดี๋ยวน้องตั้งกล้องได้ แล้วเดี๋ยวจะบันทึกนะคะ หม้อก็ตั้งรอไว้แล้วน้อง พอดีว่าครัวค่อนข้างยุ่งเหยิง เพราะว่าทำขนม นะคะทำขนมส่งลูกค้าเป็นขนมเปี๊ยะที่ลูกค้าจะ ให้ส่งถึงช่วงปีใหม่อะค่ะ แต่ว่า คือ ก็น่าจะได้ส่งออกวันเสาร์นี้ เพราะว่าคนส่งขนมเขางานยุ่งมากๆ ก็คือ ช่วงเย็นก็คงไม่ได้ไปส่งอ่ะน้องก็เลยแบบโอเคเดี๋ยว ช่วงว่างนี่ก็ก่อนแพ็คขนมน้องก็เลยหาของกินนะคะ เนี่ยค่ะ แป้งที่เราผสมไว้เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้สักกี่ตัวนะ เดี๋ยวแป้งตัวนี้มันจะยืดมันจะปาดยากนิดนึงนะ มันจะต่างกับสูตรแป้งปากหม้อไส้ที่เป็นแบบสาคูไส้หมูนะคะ เดี๋ยวยังไงจะแปะอัตราส่วนไว้ให้เผื่อใครอยากจะลองสูตรเล็กๆอย่างนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวลองจัดพื้นที่ก่อน นี่ก็ ครัวก็จะยุ่งๆวุ่นวายนะคะ หน้าเตาก็ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนิดนึง อันนี้เพิ่งทอดแคบหมูเพราะว่าอยากกินส้มตำเย็นนี้นะคะ แคบหมูก็จะเป็นการต้มหนังหมูเอาไว้แล้วก็ตากให้แห้งนะคะ ก็พอจะกินแล้วก็มาทอด วิธีที่เราจะได้กินของสดใหม่เราก็ต้องเตรียมทุกอย่างเอาไว้นะคะแล้วพอถึงเวลาจะมาปรุงนะคะ เหมือนอย่างข้าวเกรียบปากหม้อแบบนี้นะคะ ไส้เขามีพร้อมอยู่ในตู้แช่แข็งนะคะ พอถึงเวลาเราก็มาปรุงเตรียมหม้อเตรียมน้ำนะคะผสมแป้งนะเดี๋ยวน้องจะ ยังไง จะลองปาดให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเขา ประมาณไหนนะคะ ยืดเหนียวแบบไหนนะคะ มันอาจจะยากนิดนึงนะ ร้อนแล้วนะคะน้องเปิดไฟประมาณเบอร์ 6นะ เดี๋ยวลดลงเป็น5 ครึ่งนะคะ แล้วก็ เตรียม เลยอะค่ะ พอเขาร้อนแล้วนะคะ เราก็จะป้ายนะ ตัวแป้งก็คนนะ เหมือนปกตินะคะ เวลาเราทำ คนนะคะ แป้งมันจะนอนก้นอะนะ ทีนี้น้องก็จะให้น้ำเดือดเยอะนิดนึงนะคะ หน่องก็จะใส่ประมาณ1ทัพพีนะคะ เพื่อนๆก็ลองดู น้ำจะต้องเดือดแบบเดือดแรงๆอะค่ะ เดือดแรงๆนะ ปิดฝานะคะ รอให้เขาแป้งฟูนะคะ แป้งต้องขึ้นฟู แป้งฟูแล้วค่ะ ก็รีบใส่เลย ตัวนี้นะคะ ทีนี้ก็ เราจะต้องจุ่มอะค่ะ จุ่มนิดหนึ่ง มันจะเหนียวอะ มันจะเหนียวนะคะ มันก็จะเหมือนกับว่าปาดยากนะคะ นิดหนึ่งนะ นี่นะคะ ทบเข้าไป ซึ่ง สูตรเนี้ย มันไม่มีกะทิไม่มีอะไรแบบที่เราทำตัว นี่นะคะ เสร็จละ 1ตัว ก็เหมือนเดิมหน่องก็ล้างเตา หน่องก็ปาดทิ้งนะคะ คือตัวนี้หน่องปาด หน่องทำอยู่ประมาณ 3-4 รอบนะคะ ถึงจะคล่อง เพราะว่ามันเหนียว แต่ถ้าจะเป็นสูตรปากหม้อแบบเดิมแบบ กะทินะคะ ง่ายมาก เพราะว่า เขาจะไม่ติดนะคะ ไม่ติดตัวผ้า ทำตัวต่อไปถ้าอยากได้แป้งกว้างนะคะ ก็พยายามแผ่เขาให้กว้าง เขาจะได้ปิดตัว ไส้ได้เยอะ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ ก็คือมันเหนียวอะ มันก็จะอีก texture หนึ่ง มันเหนียวมันนุ่มแบบของ ที่เราปั้นนั่นแหละ แต่เราไม่ได้ปั้นไง เราเอามาปาด เอามาทำสุก ในระบบของ ตัว ไอน้ำนะคะ เตรียมตักไส้ไว้เลย เพราะว่านี้ถ้าเปิดมาปั๊บ ถ้าเขาแห้งนะคะ มันก็จะปาดยากนิดนึง ต้องให้แป้งฟูนะคะ ฟู ถ้าไม่ฟูมันด้าน มันปาดไม่ได้ มันก็จะแบบว่าขาด แป้งจะต้องฟูนะ น่าจะได้แล้ว อ่ะ ฟูแล้วนะคะ ฟูแล้วก็ยุบทันทีเลย อ่ะ อย่างนี้ ตอนนี้ใช้ตัว ใหญ่เนาะ ตัวไม้พายอันใหญ่ เนี่ยค่ะ วน ปิดให้มิด อันนี้ยังไม่มิดเลย อ่ะ ถ้าใครอยากทำอ่ะต้องฝึกนิดนึงอันนี้จะเหนียวข้นนะคะ เหนียวข้นแล้วเขาก็จะ มันก็เหมาะกับไอตัวเครื่องไส้ของเขาอะนะคะ เดี๋ยวต้องปาดอีกตัวหนึ่งเป็นไส้เผือกกันแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนจบซีว่าจะได้สักกี่ตัวนะ โอเค ฟูแล้วค่ะ ตักเข้ามานะคะ จะได้เก็บได้ง่าย ตัวนี้ก็จะง่ายหน่อย ขาวไปนิดนึงนะคะ ตัวนี้แป้งกว้างใหญ่ขึ้นมานิดนึง คือเดี๋ยวหน่องไปนับดูนะ เดี๋ยวดูซิว่าสูตรเล็กสูตรนี้นะคะ ได้สักกี่ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หน่องก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ ประมาณ 8 ตัวนะคะ เป๊ะๆเลย เห็นไหม ถ้าเพื่อนๆทำนะคะ ถ้าแนะนำนะคะ ให้ปล่อยตัวนี้ไม่ต้องเก็บ คือปล่อยให้เขายาวนะคะ อย่างถ้าเก็บมันก็จะเป็นชิ้นกลม ปล่อยยาวๆ มันจะเป็นสไตล์แบบ ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แต่สังเกตว่าแป้งเขาจะใสมาก ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนจากกุ้ยช่ายเป็นตัวผักชนิดอื่นนะคะ สีเขาก็จะขึ้นมาทะลุแป้งนะคะ อย่างใส่แครอทอย่างเงี้ย หรือกะหล่ำปีม่วงนะคะ จะผัดใส่กุ้งหรือใส่หมูบดหรืออะไรก็ได้นะคะ ก็เป็นอาหารเบาๆที่ ไม่เน้นไม่กินแป้งเยอะเนาะ แต่ว่าจะเป็นผักนะคะ แล้วก็ปรุงแบบนี้นะคะ สไตล์แบบนี้นะคะ ก็ เรียกว่าได้แป้งที่นุ่มนะคะ นะ คลิปก่อนๆที่เพื่อนๆได้ดูไปคงทราบกันแล้วนะ หน่องคงไม่เปิดให้ดูเดี๋ยวอันนี้หน่องเก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้าแล้วก็เดี๋ยวกินมื้อนี้นะคะ วันนี้ ก็ครั้งละ4ตัวก็อิ่มแล้วนะคะ เยอะมากๆแล้วนะ อย่างเผือกนะคะ สีเขาจะไม่ค่อยขึ้นมา มันก็จะเป็นออกสีแบบว่าขาวๆขุ่นๆนะคะ ถ้าจะให้สวยๆนะคะ ให้ปล่อยตรงหางเขาแบบนี้ค่ะ ก็จะน่ากินก็ดูเป็นแผลๆนะคะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นไอเดียดีๆนะคะ แล้วก็มาทำให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว เพื่อนๆบางท่านแวะเข้าไปถามใน Facebook ว่าทำไมไม่เห็นทำให้ดู คือจริงๆแล้วเนี่ยข้าวเกรียบปากหม้อมันก็เหมือนวิธีการพับอะไรต่างๆ มันก็แบบเดิมๆหน่องก็เลยไม่ได้อยากจะมาอัดวิดีโอให้นะคะ แต่พอดีมีเพื่อนๆถามมาก็เลยทำให้ซะเลยนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้น้องขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแปะสูตรไว้ให้นะคะ สูตรต่างๆที่เป็น ไส้ ของ กุยช่ายหรือว่าไส้เผือกหรือตัวที่เป็นน้ำจิ้มนะคะ เพื่อนๆคลิกดูนะคะที่มุมสามเหลี่ยมด้านขวามือของเพื่อนๆนะคะ เราก็จะเห็นในข้างล่างที่หน่องจะแปะลิงก์เอาไว้นะคะ ต่างๆ ก็ไปเปิดดูกันเอาเองนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ